สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเคล็ดลับดีๆ กับการซ่อมพัดลมของผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราต้องเตรียมอะไรบ้าง นี่เลยครับตามภาพเลยนะครับ ผมใช้น้ำมันเบนซิน1ขวด แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันใหม่นะครับ ไม่ใช่น้ำมันเก่า แล้วก็หลอดนี่ครับ หลอดฉีดยาหลอด ใส่ยานี่แหละครับ2หลอด อีก1หลอดผมมาใส่น้ำมันเครื่อง อีก1หลอดผมมาใส่น้ำมันเบนซิน นี่ครับ1หลอด วิธีหยอดของผมก็คือถ้ามันหนืดนะครับพัดลมเราก็ใช้น้ำมันเบนซินหยอดลงไปบูทแบบนี้นะครับ อันนี้ผมดัดแปลงเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ หยอดลงไปแบบนี้เห็นไหมครับ ตามที่ผมหยอดนี่เลย นี่ครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับหยอดลงไปถึงแกนบูทเลยนะครับ บูทหน้าบูทหลัง นี่ครับทำแบบนี้ แล้วก็หมุนไปหมุนมาครับ จับแกนบูทหมุนไปหมุนมา แล้วก็หยอดอีกนะครับหยอดด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะทำให้แกนบูทเราลื่นนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ มีส่วนใช้กัด เศษฝุ่นเศษอะไรที่มันดำๆนะครับ ในแกนบูทพัดลม นะครับ จะทำให้ เศษดำๆละลายนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบนซินกัดนะครับ เพราะว่าพัดลมเราใช้นาน ดูดฝุ่นเข้ามาอยู่ที่แกนบูท นะครับเราต้องล้างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็หมุนไปหมุนมาก็หยอดประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ เวลาเราซ่อมเสร็จประกอบอีกแล้วก็หยอดอีกนะครับ ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วก็เตรียมฝาครอบพัดลมนี่ครับ ฝาครอบพัดลม นี่เตรียมไว้แบบนี้ นี่คือฝาครอบพัดลมของผมนะครับ เพื่อ เวลาเราซ่อมจะได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อมานะครับ ก็มีแต่ มอเตอร์ไม่มีหน้าแบบนี้นะครับ พัดลมแบบนี้นะครับ สีสวยสดใสใช้งาน ได้ แต่ข้อเสียนะครับ ไม่มีหน้านะครับ เพราะว่า รุ่นนี้นะครับ ฝาหน้าอาจจะเป็นพลาสติก ด้านหลังเป็นพลาสติก บางรุ่นก็เป็นฝาครอบเหล็กไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นแล้วแต่เขาจะผลิตมานะครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่มีหน้าหาใส่ยากลำบาก วิธีเดียวก็คือดัดแปลงนะครับ เอาฝาพลาสติกออกฝาครอบ ครอบหน้าครอบหลัง แล้วก็ทำการล้างบูชแล้วก็เอาฝาครอบ ที่เป็นเหล็กนะครับ เหล็กทั้งหน้าทั้งหลังใส่ นี่ครับ ให้มันคู่กันนะครับวิธีซ่อมของผมแบบนี้ จะง่ายเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด แกนบูชถอดออกมานะครับ ใบพัดแล้วก็แกะฝาครอบ ล้างน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันเครื่องอย่างที่ผมทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ทำแบบนี้นะครับพัดลมจะใช้ได้อีกนานหลายเดือนหลายชั่วโมงนะครับ นี่ครับพัดลมผมเยอะมาก ก็ซ่อมไปแล้วนะครับ หลายตัวนี่ครับ นี่ ที่เหลือก็ยังไม่ทันซ่อมนะครับพัดลม 18 นิ้วก็มี 16 นิ้ว 12 นิ้ว มีหลายรุ่น